สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 988 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ ก็วันนี้วันวาเลนไทน์นะก็สวัสดีวันวาเลนไทน์นะฮะหลายคนที่มีคู่ก็อาจจะมีความสุขและได้ดอกกุหลาบนะได้ดอกกุหลาบนะฮะไม่ใช่ดอกมะลินะ บางคนที่ไม่มีคู่ก็พร้อมที่จะถอดรองเท้าขว้างคนมีคู่นะก็แล้วแต่ moment นะฮะบางคนบอกว่านะฮะขอนอนหลับแล้วไปตื่นวันที่16เลยได้ไหมคือวันที่หวยออกก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็น moment ดีๆสำหรับวันวาเลนไทน์แต่ต้องบอกอย่างนี้ฮะวันนี้นะในทางโหราศาสตร์นะวันนี้เป็นวันที่ดาวพฤหัสเดินหม่นเป็นวันแรก บางคนก็บอกว่าเดินหน้าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นตำรานะคัมภีร์นะฮะสุริยาตเนี่ยก็จะเป็นการเดินหม่นนะซึ่งเดินปกติเนี่ยจะเป็นวันที่2 มีนาของปีนี้นะฮะซึ่งการเดินหม่นวันแรกก็มีข่าวดีสำหรับ XRP กับ DOGE นะตอนนี้ XRP ก็พุ่งนะฮะถ้าเกิดไม่มีใครมาทุบซะตอน 3 ทุ่มหรือ ตอนบ่าย 3 ของอเมริกาก็จะไปต่อนะอาจจะไปถึง100 บาทเหมือนเดิมทำไมเป็นเช่นนั้นฮะเพราะว่า XRP เกิดราศีพฤษภนะส่วน DOGE เองเกิดพิจิกฮะซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็เป็นวันเกิดนะของมีหมาจริงๆตัวเหรียญเนี่ยมันเกิดแต่ไอ้รูปสัญลักษณ์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นต้นตำรับของหมาเนี่ยนะเขาเกิดวันนี้นะวันวาเลนไทน์นะ ก็ถือว่ามีเรื่องดีฮะซึ่งนะฮะ SEC เนี่ยเพิ่งไปประชุมกันเมื่อวานนี้ SEC ประชุมเมื่อวานนี้คือวันที่13 กรกฎาคมนะแล้วมันก็มีข่าวดีออกมาคือ1นะฮะ SEC ยอมรับนะฮะการยื่น ETF นะ XRP กับ DOGE ฮะ ถือว่าเป็นมิติที่ดีฮะซึ่งหลังจากนี้นะ SEC มีเวลานะ240 วันในการพิจารณา XRP นะกับ DOGE เนี่ยใช้เวลาแค่75 วันซึ่งจะต่างกันนะถ้าเกิดนะเอาแบบเต็ม max เลยนะตัว DOGE เองเนี่ยจะได้รับอนุมัติก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะไม่จำเป็นที่จะต้องรอไปถึง200ก็ได้นะ อาจจะยื่นปั๊บนะอนุมัติปุ๊บในอาทิตย์หน้าก็ได้ซึ่ง SEC มีการประชุมนะอาทิตย์หน้าอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่คนเนี่ยหลายคนก็ลุ้นนะว่าการยอมรับ ETF เนี่ยเป็นมิติที่ดี เพราะว่าถ้าเกิด SEC จะไม่อนุมัติหรือไม่อนุญาตหรือไม่คิดจะอนุญาตหรือพิจารณาเนี่ย SEC จะสะกิดนะให้บรรดากองทุนมาถอน ครั้งก่อนนะฮะ Grayscale เนี่ยเคย ยื่นSolana ETF นะเมื่อปีที่แล้ว SEC ไม่พิจารณาฮะก็สะกิดให้เขามาถอนนะมาถอนแต่ถ้าเกิดนะมีการยอมรับนี่แสดงว่าจะพิจารณาละนะส่วนได้ไม่ได้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอกาสได้สูงนะเพราะว่านิติสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ระหว่างประธานาธิบดีกับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยค่อนข้างเห็นประจักษ์ชัดโดย CEO ก็บอกว่าการอนุมัตินะ XRP ETF เนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ Luna Sea เองตอนนี้ก็มีอยู่2เรื่องนะฮะที่ทำกันอยู่คือ1นะฮะก็จะมีการเผา USDC 1,800 ล้าน USDC บอกว่า Terraform Lab ไม่เผาเราไม่รอนะคือรอไปมันก็เลื่อนไปเรื่อยนะก็ลงมือเลยนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือการให้มีการ stake USTC ใน chain นี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ที่ดีเพราะว่าจริงๆ USTC เนี่ยมันเป็น stable coin แต่ปัจจุบันเราซื้อขายเหรียญตัวนี้เนี่ยนะ เป็นอย่าง ทรัพย์สินทั่วไปนะฮะมันไม่มีราคาเป็น stable coin มันต้องทำให้กลับมาเป็น stable coin ก่อน การ DeFi เนี่ยมันถึงจะสนุกนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งฮะหลายคนก็คาดการณ์อย่างนี้ นะ เมื่อวานนี้เนี่ยศาลนะท่านยอมรับนะ การระงับข้อพิพาทก็คือชะลอข้อพิพาทระหว่าง SEC กับ Binance นะ ศาลอนุมัติแล้วนะฮะโดยนะฮะ SEC เนี่ยให้เหตุผลว่า นะมีองค์กรใหม่ที่จะระงับข้อพิพาทได้โดยไม่ต้องพึ่งศาลนะขอไประงับกันนอกศาลก่อนก็คือไปเจรจากันนอกศาลก่อน ซึ่งศาลอนุมัติฮะ ถือว่าเป็นไงฮะถ้าเกิดศาลอนุมัติแสดงว่านะเหตุผลที่ให้ต่อศาลเนี่ยศาลรับฟัง ก็จะเอาไปอ้างในคดีอื่นฮะว่าในคดีของ Binance กับ SEC เนี่ยนะท่านก็อนุญาตนะท่านก็อนุมัตินะอันนี้เขาเรียกว่าเอาดุลพินิจนะของท่านหนึ่งไปผูกพันท่านหนึ่งเพราะว่าประเทศอเมริกาเขาเป็น common law นะกฎหมายก็คือคำพิพากษานะมันจะต่างบ้านเรานะบ้านเรามันเป็นกฎหมายเป็น civil law ไอ้ประเทศเขาเป็น common law ฉะนั้นเนี่ยศาลตัดสินมาเขาก็เอาคำพิพากษานี้ไปยื่นเลยว่าคดีอื่นก็ยื่นเขาอาจจะนะฮะครั้งหน้าเนี่ยเขาอาจจะมีการยื่นนะขอชะลอคดีนะ XRP หรือคดีอื่นๆด้วยนี่น่าสนใจนะอ่ะมาสายมูก่อนเลยนะฮะ วันนี้นะหลายคนก็สงสัยนะถ้าเกิดไม่ได้ดูคลิปก่อนที่ผมเคยอธิบายนะฮะว่าดาวพฤหัสเดินหม่นเดินพักเดินถอยหลังเนี่ยมันเดินได้ยังไงคือผมต้องบอกงี้ฮะมันอยู่ที่มุมมองถ้าเกิดคุณมองจากโลกนะฮะไปหาดาวพฤหัส มันจะเดินถอยหลังจริงๆฮะแต่ถ้าเกิดนะคุณมองนะฮะโดยดูพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางคือมองจากข้างนอกลงมาไม่ได้มองจากมุมมองของโลกนะดาวพฤหัสมันก็เดินเป็นวงกลมปกติแหละ แต่ถ้าเกิดคุณมองจากโลกไปเนี่ยนะ มันก็จะเดินถอยหลังอันนี้ก็เป็นวิดีโอนะที่แสดงการเดินถอยหลัง นะให้เห็นอันนี้เป็นฝรั่งทำนะผมจะบอกงี้ฮะไอ้การเดินพักเดินหม่นเนี่ยนะฮะหรือเดินถอยหลังเดินหน้าเนี่ยบางคนไม่รู้ก็บอกว่าตลกนะเป็นเรื่องตลกแต่จริงๆเนี่ยผมจะบอกงี้ คนสมัยก่อนเมื่อ 7,000 ปีเนี่ยเขาไม่มีกล้องดูดาวนะเขาเห็นได้ยังไง สุดยอดมากนะฮะต้องบอกเลยว่า ศัพท์แสงที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤต ฉะนั้นเนี่ยเขาเห็นกันมา 7,000 ปีแล้วฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะบางทีมนุษย์ยุคหลังๆเนี่ยก็ไปกล่าวตูบอกอุ้ยเป็นเรื่องไร้สาระนะดาวพฤหัสเดินถอยหลังไงคือรู้ไม่จริงนะพอรู้ไม่จริงก็ไปกล่าวหาคนโบราณว่าไม่รู้นะเขาดูกันมา 7,000 ปีแล้วนะผมจะแสดงมิตินะฮะของดาวพฤหัสเดินถอยหลังยังไงในมิติมุมมองของคนที่ยืนอยู่บนโลกแล้วมองไปหาดาวพฤหัสนะอันนี้คือการมองแล้วมันโค้งแล้วมันหม่นยังไงดูอันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะฮะ เห็นไหมอันนี้คือนะการโคจรนะ เส้นโคจรนี่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังฮะแล้วก็เดินกลับไปข้างหน้านี่คือการเดินของดาวพฤหัส แต่มองจากมุมที่โลกเราเนี่ยมองไปหาดาวพฤหัสเราไม่ได้มองมิติที่เราอยู่นอกโลกแล้วมองลงมาถ้าคุณมองจากนอกโลกลงมาคุณจะเห็นว่าดาวพฤหัสมันก็เดินรอบพระอาทิตย์ นึกออกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณมองจากโลกที่มองไปหาดาวพฤหัสดาวพฤหัสเขาจะเดินในลักษณะในมิติที่เรามองไปเห็นเนี่ยนะฮะจะเป็นลักษณะโค้งนะแล้วก็ถอยหลังแล้วก็หม่นแล้วก็ไปข้างหน้าอย่างนี้นี่คือการเดินเขาเดินไปข้างหน้าเรียกว่าเสิร์ชนะเดินไปข้างหน้าก็คือเดินปกติเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเรียกว่าเสิร์ชนะฮะเดินถอยหลังนะเรียกว่าพักนะฮะเดินหม่นก็คือหยุดนิ่งนะเพื่อที่จะไปต่อเนี่ยเขาเรียกว่าหม่นนะฮะการเดินมันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะแล้วก็ย้อนกลับมาฮะ มันจะวิ่งไปข้างหน้าแล้วมันถอยหลังกลับมา นี่คือสิ่งที่เรามองจากโลกไปหาดาวพฤหัสวันนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์นะทางดาราศาสตร์ต้องบอกทางดาราศาสตร์เลยนะคือดาวพฤหัสเดินหม่นฮะในมิติของโลกมองไปหาเขาฮะนะอันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะคืออย่าบอกว่า ไอหมอดูเนี่ยมันงมงายนะมีดาวพฤหัสเดินถอยหลังเดินยังไงคือกำลังจะไปกล่าวหาโดยที่ไม่ฟังเหตุผลเขาก่อนเนี่ยอันนี้คือภาพที่เขาทำให้เห็นเลยนะว่ามันเดินถอยหลังนะเนี่ยวิดีโอเห็นไหมเนี่ยนะโค้งมันเป็นอย่างนี้เลยเดินหน้านะนี่คือละสิ่งที่เรามองเห็นนะแต่ถ้าเกิดเรามองเห็นเนี่ยมันจะเป็นเส้นลักษณะนี้นะแล้วก็ถอยหลังกลับมาแล้วก็วนกลับไป นะอันนี้เข้าใจเรื่องดาวพฤหัสเดินหน้าถอยหลังดาวเสาร์แต่มันมีดาวอยู่4ดวง จริงๆอ่ะดาวมีอยู่2นะกับอีก2เนี่ยเป็นเงานะที่มันไม่เดินถอยหลังเลยคือ1พระอาทิตย์พระอาทิตย์ไม่เคยเดินถอยหลัง พระจันทร์ราหูพระเกศ พวกนี้เป็นพวกที่นะเดินไปข้างหน้าตามกลของตัวเองแต่ราหูเนี่ยมันเดินย้อนสอนนะมันเดิน ราหูเนี่ยมันเดินไปตามเข็มนาฬิกาส่วนดาวอื่นมันเดินทวนเข็มนาฬิกานะอันนี้ก็ว่ากันไปนะแต่ไอ้4ดาวเนี้ยจะไม่มีเดินถอยหลังนะนอกนั้นเดินหน้าถอยหลังหมดนะอ่ะซึ่งตามปฏิทินนะระบบสุริยาตนะวันนี้เป็นวันที่ดาวพฤหัสเริ่มเดินหม่น นะฮะจากมิติของโลกนะ เริ่มเดินหม่นนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดนะคนดวงพฤษภหรือพิจิกเนี่ยเริ่มแพมๆว่าจะมีโชคนะพิจิกพฤษภนะ ซึ่งตัว XRP มันเกิดพฤษภนะฮะส่วนตัวด็อกเองมันเกิดพิจิกนะฮะเริ่มมีข่าวดีแต่ยังไม่ดีแท้ฮะดีแท้จริงๆต้องมาหลังวันที่2มีนา นะฮะคือเดินปกติตอนนี้เดินหม่นหมายความว่าเริ่มได้รับผลดีแล้วนะฮะแต่ดาวนะฮะมันจะเดินพักเนี่ยเราให้ผลดีสำหรับดาวพฤหัสคนนั้นไม่ดี คือมันจะกลับกันอย่างนี้ฮะถ้าเกิดในพื้นดวงเขาเนี่ยดาวพฤหัสเป็นประหรือเป็นนิด พอเดินถอยหลังปั๊บให้คุณมันจะกลับกันนะคือ ลบเป็นลบเป็นบวกนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะดาวถ้าพื้นดวงดาวพฤหัสดีนะสมมตินะถ้าพื้นดวงเนี่ยดาวพฤหัสดีต้องรอดาวพฤหัสเดินเป็นปกติ แต่ถ้าเกิดดาวพฤหัสนะเสียนะเช่นเป็นปะเป็นนิดในนวางเนี่ยนะถ้าเดินพักเดินมนนี่ให้คุณมันจะกลับกันฉะนั้นพื้นดวงแต่ละคนเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลฮะนะ เดินพักเดินหม่นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ดีสำหรับดวง XRP และดีสำหรับดวง DOGE นะก็ถือว่าเป็นเรื่องข่าวดีอ่ะอันนี้ก็เป็นการอธิบายสายมูให้ทราบนะ อีกเรื่องหนึ่งฮะก็เป็นข้อเสนอนะฮะตอนนี้ชุมชนเราก็มีการเสนอโหวตอยู่2โหวตนะโหวตแรกอันนี้เป็นการทำงานของตัว dev นะฮะซึ่ง dev ทีมนี้ก็ทำงานดีนะเขาก็อัปเกรดนะฮะเวอร์ชันนะ 3.4 นะก็เป็นแม่บ้านที่ดีฮะส่วนอีกอันนึงนะฮะเป็นข้อเสนอของ Happy ในเรื่องการเผา 1,800 ล้านนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมี คนที่เห็นด้วยเนี่ย 92% นะ ก็ไม่ใช่ 92% ละฮะมีคนเห็นด้วยเนี่ยนะจำนวนที่เยอะอยู่พอสมควรแต่ยังไม่ครบองค์ประชุมนะก็รอใกล้ๆนะฮะ เมื่อวานนี้นะอันนี้ก็เป็นกำหนดนัดในการประชุมของ SEC นะกรรมการ SEC ชุดนี้ประชุมทุกอาทิตย์เลยต้องบอกว่าขยันมากนะ คือปีที่แล้วเนี่ยนะฮะอีลอนเขาแซวนะฮะว่า SEC เนี่ยทำงานเดือนละครั้งนะเดือนละครั้งคือประชุมเดือนละครั้งแต่เนี่ยนะฮะตั้งแต่ประธาน SEC คนเก่าไปแล้วประธานรักษาการมานะประชุมทุกอาทิตย์เลยนะ ถือว่าสุดยอดมากนะฮะวันที่13เนี่ยมีการประชุมนะประชุมแบบปิดด้วยนะคือไม่ให้สื่อมวลชนหรือมีการคนอื่นเข้านะเขาทะเลาะกันเองนะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็มีการประชุมวันที่13ปรากฏว่าหลังจากการประชุมแล้วปรากฏในรายงานการประชุมของ SEC ว่า SEC ได้ยอมรับก็คือรับทราบแล้วนะฮะคือ SEC รับทราบแล้วว่ามีการยื่นนะ XRP นะฮะกับ DOGE ETF โอ้นี่ถือว่าเรื่องดีนะ แล้วแต่การประชุมครั้งนี้เราไม่รู้ว่าเขานะฮะจะยุติคดีไหนบ้าง ก็อาจจะมีการยุติคดี XRP เกิดขึ้นในการประชุมครั้งวันที่13ก็ได้นะฮะแต่ที่แน่ๆนะ ตัว SEC เองนะนัดประชุมอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งเป็นการประชุมจากครั้งที่แล้วเนี่ยยกมาประชุมอีกรอบหนึ่งแปลว่ายังทะเลาะกันไม่จบนะก็อาจจะมีการอภิปรายอะไรกันเนี่ยเอามาต่อในวันที่20คือเราจะรู้ได้ยังไงฮะคือง่ายๆเลยฮะถ้าเกิดเราเข้าไปดูนะในการประชุมนะครั้งนี้ นะมันก็จะบอกเลยว่ามันมาจากการประชุมครั้งวันที่6พอไปอีกนัดหนึ่งมันก็จะบอกเลยว่าเป็นการประชุมมาจากวันที่13แสดงว่ามันเป็นประเด็นเดียวกันอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปด้วยเรื่องการประชุมของ SEC นะก็หวังว่าคดีหลายๆคดีที่ SEC ฟ้องเนี่ยนะจะมีการระงับข้อพิพาทนอกศาลนะ อีกเรื่องหนึ่งฮะตอนนี้แต่ละรัฐเนี่ยก็เริ่มนะมีการพิจารณากฎหมาย บางรัฐเนี่ยก็ตีตกไปบ้างก็มีแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะจาก50มลรัฐตอนนี้มา30มลรัฐแล้วนะ ทุกมลรัฐต้องแข่งกันนะฮะว่าใครจะได้กฎหมายให้บิตคอยเป็นเงินทุนสำรองทรัพย์สินดิจิตอลเป็นเงินทุนสำรองนะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกอันหนึ่งซึ่งนะฮะคนจะมาเป็นนั่งร้านให้เราต่อไปมันก็จะเป็นงบประมาณของแต่ละรัฐแล้วก็เป็นประเทศต่างๆนะฉะนั้นรอพวกนี้มาก่อนฮะนะถ้าเกิดพวกนี้ยังไม่มาเนี่ยยังไม่จบกระทิงฮะเพราะว่ามันยังมีเงินมหาศาลแต่ละรัฐที่มันอยู่ในบรรดานะกองทุนต่างๆหรือมันเป็นเงินภาษีประชาชนเอามาซื้อ นะฮะเขาเอาง่ายๆเลยพวกนักการเมืองเขาก็จะเอาเงินพวกนี้มาซื้อเพราะเขารู้ว่ารัฐบาลของทรัมป์ไม่น่าจะพิมพ์เงินเหมือนรัฐบาลของไบเดนก็ต้องใช้เงินนะจากธนาคารกองทุนนะแล้วก็ให้รัฐต่างๆมาเป็นนั่งร้านให้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ถ้าให้มันมาก่อน นะคุณดูเถอะนะฮะตัว Bitcoin ได้กองทุน ขึ้นจาก 26,000 ขึ้นมาเป็นแสน คุณดูเถอะนะแล้วคุณดูนะถ้าเกิด XRP กับ DOGE มานี่จะเป็นยังไง เอาง่ายๆวิธีดูง่ายๆคุณดูนะฮะแค่ BlackRock เนี่ยนะฮะกับตัวกองทุนต่างๆเนี่ยซื้อ Bitcoin นะเฉพาะซื้อ Bitcoin นะ เป็นไงนะฮะมันโตขึ้นมาจาก 20,000 นะ 20,000 ดอลลาร์นะขึ้นไปเป็นแสนดอลลาร์มันกี่เปอร์เซ็นต์นะถือว่าเยอะมากนะฮะในราคาของ Bitcoin นะ แต่ด้วย Ethereum เนี่ยก็มี moment อีกอันหนึ่งซึ่งนะฮะหลายคนก็ไม่ค่อยชอบ นะถ้าอย่างกันสำนักข่าวหลายสำนักนะ ฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูว่า XRP กับ DOGE มันได้รับการอนุมัติเนี่ยนะฮะมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งนะฮะตัว Cointelegraph เองเนี่ยนะฮะเขาก็เคยพูดว่า JP Morgan เนี่ย เขาทำนายนะเขาทำนายว่าถ้า Solana กับ XRP เนี่ยมันได้ ETF เนี่ยมันจะดึงดูดเงินเนี่ยเข้ามาหลังจากอนุมัติ นะฮะแต่อันนี้เขาทำนายว่าปลายเดือนมกราแต่มันก็อาจจะมีปัญหาอะไรต่อมีอะไรในหลายๆอย่างนะก็เลยมาจนถึงจะเกือบสิ้นเดือนกุมภานะ ก็ต้องดูนะฮะว่าหลังจากนี้เพราะอะไรฮะเพราะถ้าเกิดคุณไปดูนะฮะคำขอ ETF เนี่ย ไอ้2ตัวนี้เยอะที่สุดนะระดับ10 อัพนะ10คำขอนะระดับ10คำขอนะ Solana กับ XRP เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยนะฮะแปลว่านะนักลงทุนเนี่ยเขาสนใจ คือก่อนที่เขาจะยื่นเนี่ยจะให้กองทุนยื่นเขาต้องสำรวจจากนักลงทุนแล้วนะว่านักลงทุนเนี่ยเขาอยากให้ขอตัวไหน นะฮะเขาก็มาขอตามที่นักลงทุนนะคุณจะไปเอาของมาขายที่ร้านโดยที่คุณไม่ถามลูกค้าคุณนะฮะว่าเขาชอบเหรียญไหนเนี่ย ก็แปลว่าคุณกำลังจะยัดเยียดให้เขาใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ากองทุนต่างๆเขาทำแบบสำรวจแล้วว่า ลูกค้าเขาเนี่ยนะที่มาซื้อหรือให้เขาลงทุนให้เขาดูแลกองทุนให้เนี่ยนะเขาอยากให้นะมี ETF ตัวไหน มันก็เลยปรากฏว่า Solana กับ XRP เนี่ยมีการยื่นคำขอหลายกองทุนหลายบริษัทนะอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้นะฮะ ก็ว่ากันไปนะ อีกเรื่องหนึ่งก็อย่างที่บอกฮะว่าเมื่อวานนี้ SEC นะยอมรับนะเอกสารการยื่นของ Grayscale นะ คือผมก็ไปอ่านบทความของนะนักข่าวของFox นะ Fox News นะฮะในส่วนของธุรกิจนะ Fox Business เขาก็บอกนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดนะฮะเขาจะSEC จะไม่อนุมัติ คำขอไหนเนี่ยเขาจะสะกิดนะให้นะกองทุนถอน เพื่อจะไม่ต้องพิจารณาให้มันมัวหมองเนื้อออกไหมคือไปทำให้ชื่อเสียงของกองทุนมันเสียนะ แต่ถ้าเกิดเขาจะอนุมัติเนี่ยเขาจะไปสะกิดให้มายื่นนะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เขายอมรับนะฮะคำขอเนี่ยนะฮะไอ้ 19B-4 เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาจะอนุมัติ ไอ้ช้าเร็วเนี่ยมันอยู่ที่ดุลพินิจ SEC แต่หลายคนก็คิดว่าน่าจะเร็วกว่า แต่บางคนบอกว่าคดีจะจบก่อนได้ ETF เสียอีกนะเพราะดูระยะเวลาว่า XRP กับ Solana ต้องใช้เวลา 240 วัน แต่ก็ไม่จำเป็นฮะเพราะว่า Spot Bitcoin ETF เนี่ยนะฮะใช้เวลาแค่ 4 วันเท่านั้นนะเท่าที่ดูในไทม์ไลน์ซึ่งนะฮะ CEO ของ Ripple เนี่ยมีความมั่นใจเป็นอย่างมากว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แสดงว่าเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วฮะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ออกมามิตินี้หรอกนะก็รอดูไปนะฮะส่วน pattern ของ Bitcoin นะมีทรงในลักษณะทำบาร์ในลักษณะที่จะขึ้น คุณดูนะอันนี้ของปีที่แล้วอันนี้ของรอบที่แล้วอันนี้ก็ทิ้งรอบที่แล้วนะเนี่ยมันย่อเหมือนกันนะอันนี้คือรอบนี้นี่คือรอบนี้นะเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะ มันสวดทรงองค์เอวมันคล้ายกันนะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมมันน่าไปนะก็รอดูไปนะฮะรัดเข็มขัดให้ดี อันนี้ก็เป็นเรื่องการยอมรับเอกสารนะของ XRP นะราคา XRP แล้ว Crypto.com เองก็จะ เพิ่มสัญญาซื้อขาย XRP ในวันนี้ในวันวาเลนไทน์นะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็วันนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าว Doge กับ XRP ค่อนข้างเยอะถามว่าคนอื่นถามบอกว่าแล้วเหรียญอื่นล่ะเหรียญทำบ้อง นะแล้วเหรียญอื่นจะมาไหมต้องบอกเลยว่าขอให้2อันนี้ไปก่อนเพราะว่ามันเป็นอันดับต้นๆของ Coin Market ของ Link Coin Market Cap นะคือต้องดูนะฮะเหรียญที่มันติด top เนี่ยนะฮะมันก็จะมี Bitcoin ใช่ไหม แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น Ethereum ซึ่ง2อันนี้ได้ ETF แล้ว แล้วมันก็เป็น Stable Coin ใช่ไหมแล้วก็มา XRP แล้วก็มา Solana ถามว่ามันต้องเอาไอ้4เหรียญแรกไปก่อนไหม ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะฮะนะซึ่งการยอมรับตรงนี้ก็เป็นวิธีการปกติกระบวนการปกติของ SEC นะฮะ ซึ่งนะก็อันนี้เป็นสำนักข่าวของFox News นะเขาก็พูดถึงนะการระงับข้อพิพาทนะฮะที่ชะลอคดีเอาไว้เพื่อไปเจรจากันนะฮะโดยใช้องค์กรอิสระอื่นหรืออนุกรรมการอื่นในการ ตรวจสอบนะอาจจะจบโดยไม่ต้องพึ่งศาลเนี่ยนะฮะเขาก็ถอนไปซึ่งศาลอนุมัตินะศาลอนุมัติแล้ว นะฮะอันนี้ก็ crypto.com จะแสดง XRP ในวันวาเลนไทน์นะครับเคลื่อนการซื้อเพิ่มนะราคาก็ดีดขึ้นมานะก็ต้องดูว่ามันจะมีคนอุตริไปทุบตอนกลางคืนไหมก็เป็นเรื่องปกติฮะหลายคนก็บอกนี่มันมีการโอน XRP ออกนะ300 ล้านนะฮะไปยังกระเป๋าที่ไม่รู้จักก็อาจจะเป็นกองทุนเก็บของแล้วก็ได้นะคือเขาต้องเก็บของในเวลาที่มันยังไม่ขึ้น คืออย่างนี้ฮะ พวกกองทุนเขามีประสบการณ์ครั้งที่แล้ว คือเขาไม่ได้เก็บบิตคอยไว้ก่อนเขาให้คนอื่นเก็บก็อาจจะต้องไปซื้อต่อจากคนอื่นนะอาจจะไปซื้อมือต่อมือนะก็เหมือนที่เราเกิดขึ้นมาปีที่แล้วเนี่ยนะฮะที่ Grayscale มาเหมือนจะซื้อบิตคอยไว้รอใช่ไหมแล้วกองทุนอื่นก็มารับมือต่อ ผมก็เคยพูดไว้ในหลายคลิปหลายคนก็เคยฟังนะฮะพอหลังจากเขาขายของหมดปั๊บนะมันขึ้นยาวเลยนะเห็นไหม แสดงว่ามันต้องมีการเก็บเอาไว้รอเพราะว่าคุณจะเอาของไปขายเอาง่ายๆเลยหลักคิดง่ายๆเลยสมมุตินะ ไอของมันจะขาดแคลนอะนึกออกไหมคุณก็ต้องกักตุนสินค้าไว้ก่อนนะคุณจะได้เอาไปขายให้คนอื่นแล้วได้กำไรไหมถูกไหมฮะนี่มันก็หลักคิดง่ายๆนะผมว่านะก็ดูไปนะคุณจะไปซื้อตอนราคาแพงแล้วไปขายให้ลูกค้ามันก็กำไรอยู่ใช่ไหมฮะมันก็ไม่ได้กำไรใช่ไหมอันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีการเจรจาปลดล็อกบางอย่างนะนี่ถือว่าดีนะฮะ ก็ CEO เขาเดินหน้าไปคุยกับหลายหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็น ตัวรัฐบาลต่างๆก็ดีนะฮะคณะอนุกรรมาธิการก็ดีอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอันนี้ก็เป็นภาพฮะ คือมันเป็น15ปีเป็นรูปถ่ายนะฮะวันนี้มันเป็นวันที่ครบรอบ15ปีรูปถ่ายซึ่งสุนัขตัวนี้เสียชีวิตไปแล้วนะ ก็เป็นรูปภาพที่มาเป็นมีมหมาด็อก ซึ่งมันตลกนะฮะมันมาครบรอบในวันเดียวกันที่ SEC ยอมรับนะตัว ETF พอดีนะก็ขอให้ได้ ETF เป็นเหรียญมีมตัวแรกแล้วกันนะ เอา คูโบนะฮะอ่ะว่ากันไปนะ15ปี ก็อย่างที่บอกฮะคุณอีริกเขาก็บอกนะว่าการพิจารณานะฮะตัว Doge นะหรือ meme coin เนี่ยมันใช้เวลาแค่75วันเท่านั้นซึ่งมันน้อยกว่าการพิจารณาตัว XRP นะ XRP Solana นะกับ Litecoin เนี่ยใช้เวลา240วันแต่อย่างที่ผมบอกฮะถ้าเขาจะอนุมัติไม่จำเป็นหรอกคือยอมรับปั๊บพิจารณาปุ๊บก็ยังได้เลยคืนนี้ก็ยังได้เลยถ้าเกิดจะอนุมัติมันไม่จำเป็นหรอกนะฮะเพราะว่าไอ้กรอบระยะเวลามันเหมือนเป็นกรอบระยะเวลาในการพิจารณาของฝ่ายปกครองนะเช่นนะกฎหมายเขาบอกว่าให้คุณพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน240วัน ถามว่าฉันจะอนุมัติวันนี้ก็ได้ถ้าฉันจะอนุมัตินะแต่ถ้าฉันจะไม่อนุมัติฉันก็เตะถ่วงไปให้พ้นก็ได้นะหรือจะไปอนุมัตินะฮะจนใกล้ๆนู่นก็ได้นะจะได้ไม่มีความคือมันเป็นกรอบระยะเวลาเพื่อไม่ให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะฮะละเลยต่อหน้าที่คือให้มีกรอบระยะเวลาในการทำงานนะฮะฉะนั้นก็เป็น pattern ทั่วโลกเขาก็ทำเหมือนกันนะก็กรอบในเวลามันอาจจะรู้สึกเหมือนอาจจะนานแต่มันมี คือไอ้ระยะเวลาพวกนี้เนี่ยมันมีกรอบที่กฎหมายมันกำหนดเอาไว้เช่นนะลงรับใช้เวลา10วันนะคุณอาจจะบอกแค่ลงรับมึงต้องใช้เวลาตั้ง10วันเลยเหรอแต่ถ้าเกิดไปดูกระบวนการลงรับบางทีมันก็อาจจะต้องตรวจเอกสารเยอะนะ บางคนบอกว่าแค่ลงรับเนี่ยนะใช้เวลา10วันพอคุณไปดู paper ที่เอามาพิจารณาแม่งสูงเป็นภูเขาเลยเงี้ยอย่างเงี้ยมัน10วันมันก็ make sense นะบางทีเราฟังกับเราไปเห็นของจริงมันคนละเรื่องกันไงนะฮะ10วันเนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาอ่ะเช่นโอ้โหเอกสารแม่งเป็นพันหน้าเลยแล้วก็เป็นเอกสารที่มีทางเทคนิคทั้งนั้นเลยเงี้ยจะให้ลงรับแล้วตรวจทุกใบเนี่ยใช้เวลา10วันเนี่ยมันก็ถือว่าเร็วแล้วนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ฉะนั้น75กับ240วันเนี่ยนะฮะก็เป็นกรอบที่กฎหมายบ้านเขากำหนดนะ แต่ทำไมเราต้องไปแคร์เขาก็อย่างที่บอกฮะว่า ETF บ้านอื่นเมืองอื่นไม่ขึ้นเลยนะเห็นยุโรปอนุมัตินะฮ่องกงอนุมัติแม่งไม่เห็นจะขึ้นสักที่แต่สหรัฐอเมริกาอนุมัติ เห็นชัดเจนในบิตคอยน์ นะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่า XRP กับ DOGE เนี่ยจะเห็นชัดเจนเช่นกันนะหลายคนก็ถือเหรียญพวกนี้อยู่ก็จะได้รับอานิสงส์อย่างน้อยเนี่ยนะก็มา2ตัวหลายคนก็คงจะกำไรเพราะว่าแต่ละคนก็ ถือทั้ง2เหรียญเลยก็มีนะเท่าที่รู้นะนอกจาก Luna C แล้วนะส่วนตัวนะฮะ Orbit Lab นะก็มีการอัปเกรดนะฮะตอนนี้ก็มีข้อเสนอชุมชนแล้วนะเขาก็ดูแลระบบดี ก็บอกเลยนะทีมนี้ทำงานเป็นแม่บ้านที่ดีรู้สึกว่าไม่ค่อยมีปัญหากับชุมชนเท่าไหร่ ครั้งก่อนเนี่ยนะฮะเป็น dev คนหนึ่งนะรู้สึกว่าจะอินดี้เยอะนะ เดี๋ยวพุบพุบโพโพนะแต่คนนี้เขาทำงานดีนะเป็นแม่บ้านที่ดีก็ถือว่าดูแลระบบให้เรา อย่าบอกว่าเหรียญเนี่ยมันไม่มีใครดูนะมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์มันก็ต้องมีคนดูแลคอยอัปเดตคอยป้องกันคอยทำงานให้ฉะนั้นตราบใดที่ชุมชนยังมี dev นะชุมชนยังมี node อยู่ เหรียญไม่ตายฮะมันจะดำรงต่อไปอย่างนี้จนวันหนึ่งเนี่ยมันปั๊มราคาได้นะจากที่เดินต่อแตะได้คือเหมือนเด็กเกิดใหม่อะนะฮะมันก็จะโตแล้ววิ่งเล่นได้นะก็ขอให้อดทนเดี๋ยวก็ดูไปฮะว่า story ในการ peg เหรียญเนี่ยมันจะปั๊มราคาได้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นดัชนี Bitcoin Dominance ฮะตอนนี้ทิ่มหัวลงแล้วฮะสัดส่วนการแบ่งตลาดนะหลังจากที่พุ่งนะฮะไปรอบที่แล้วก็ตกกลับลงมาอาจจะตกกลับมารุนแรงนะอันนี้เป็น pattern ของ DOGE นะก็หวังว่าจะได้รับ ETF ไวๆนี้อ่ะก็เป็นการอัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ